แล้ว
ເອົາเລີย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาเก็บกาแฟเนาะนี่ กาแฟดกอีหลีเนาะ เบิ่งกกนี่ แดงเป็นแดง อัดหนาตี้ อัดหยังกาแฟนี่ นี่เนาะ มาเก็บกาแฟคือเก่าเนาะ อยู่สวนนี่ เก็บกาแฟโลเนาะ ช่วงนี้บ่มีเงิน <laughs> ตอน
มันบ่เย็นหวะ
บ่เย็นกะ
บ่เย็น
ยังมันนิดเดียว
ถ่ายรูป
กาแฟเนาะ กกนี่ดกขนาดเนาะ กกนี่เบิ่งนี่ เต็มกะต่าเลยเนาะ กกนี่ อัดกูนตี้ อัดกูนตี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่สวนคือเก่าเนาะ สวนกาแฟ ตอนนี้ก็มาเก็บกาแฟเนาะ ตอนนี้เบิ่งนี่มื้อเย็น
ที่ว่ามันเย็นหัว
กาแฟสุกหลายเนาะ ตอนนี้เนาะ
ตอนนี้คนเก็บประมาณจักคน มาละ
ประมาณอยู่ได้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่สวนคือเก่าเนาะ สวนกาแฟ ตอนนี้ก็มาเก็บกาแฟเนาะ ตอนนี้เบิ่งนี่มื้อเย็น
ที่ว่ามันเย็นหัว บ่เย็น
กาแฟสุกหลายเนาะ ตอนนี้เนาะ
ตอนนี้คนเก็บประมาณจักคน มาละ
ประมาณอยู่ได้บ่
อะไรอยู่อีกคน
เจ็ดคน แปดคน นี่เนาะ หมากกาแฟ
เขาก็อีก
<laughs>
เป็นนับเป๊ะแล้วเนาะ เป็นนับ
กาแฟกำลังสุกนี่เนาะ
เกี่ยวหมาแห้งเนาะ ว่าดิ มาเด้อ
กาแฟสุกหลายเนาะ ตอนนี้เนาะ มันเก็บกาแฟเนาะ ตอนนี้เนาะ น้องเอ้ย
FC เอ้ย ว่าซั่น
แล้ว
เอาเลย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาเก็บกาแฟเนาะนี่ กาแฟดกอีหลีเนาะ เบิ่งกกนี่ แดงเป็นแดง อัดหนาตี้ อัดหยังกาแฟนี่ นี่เนาะ มาเก็บกาแฟคือเก่าเนาะ อยู่สวนนี่ เก็บกาแฟโลเนาะ ช่วงนี้บ่มีเงิน ตอน
มันบ่เย็นหวะ
บ่เย็นกะ
บ่เย็น
ยังมันนิดเดียว
ถ่ายรูป
กาแฟเนาะ กกนี่ดกขนาดเนาะ กกนี่เบิ่งนี่ เต็มกะต่าเลยเนาะ กกนี่ อัดกูนตี้ อัดกูนตี้ โอ้ กกนี่สุกเบิดกกเว้ย
เย็นก็ว่าที่ยัง
นี่ก็คือหมากกาแฟเนาะ ตอนนี้อ้ายยังเก็บแถวเฮา คือดีๆ คือคนขี้คร้าน นี่เฮ็ดจั่งซี้เนาะท่านผู้ชม นี่ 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 เฮ็ดจั่งซี้เนาะท่านผู้ชม นี่ มันสุกเบิดเนาะตัวนี้เนาะ ต้องหูดเอาเนาะตัวนี้ โอ้ สบายดีเว้ย เก็บกกดกเว้ย โอ้ เก็บกกดกแล้วกู ยังไม่ได้ติดหมดนี่ เย็น อยู่ไกล
สุกนี่แหละ เห็นแจ้งบ่แจ้ง
แน่นอน เห็นบ่ครับ
เห็น
ซูมเลยบ่เย็น
กาแฟสุกหลายเนาะ นี่เบิ่งเก็บจนบ่ทัน หล่น ไผใจดีมาเก็บซอยเนาะ
โอ้ มันเป็นว่ามือเกาะ
ได้กาแฟบ่มื้อเย็นวะ
นี่บ่ได้กาแฟบ่
เป็นมือกล้องให้เฮามื้อเย็น
สิยังพามือกล้องให้สองกำ
สิให้อยู่
ให้ไปเก็บแล้ว
<laughs> สิให้อยู่สองกำ
นะ เอาที่ถ่ายนาทีละกำที่
เนาะ
สอง มื้อเย็นนับได้จักนาทีละจะถ่าย
2 นาทีแล้ว
2 นาทีก็สองกำ
2 นาทีสองกำนะ มื้อเย็นว่าถ่าย ยังหมดมือ
ตอนนี้เรามาเก็บกาแฟเนาะทุกคน นี่ หม้อเย็นนี่ หม้อโกโก้เบิ่งมันได้หลายเนาะ พุ้นเต็มกระตาเป็นใบ โอ้ หม้อโกโก้เก็บไว้เว้ย เบิ่งเนาะ ชื่อหม้อนี่ชื่อนายโยศเนาะ มัน ชื่อหม้อนี่หม้อนาแลม มาเก็บกาแฟโล <laughs> เบิ่งเนาะ หม้อนี้มาเก็บกาแฟโล บอกว่าบ่มีเงินไปโรงเรียนครับ <laughs> หมอว่าบ่มีเงินไปเฮียนเนาะ เก็บกาแฟโล หมอว่า <laughs> เบิ่งหน้าหมอเนาะ แต่อีต้นเนาะ ทุกคน เมื่อกี้กาแฟโลมัว บ่มีเงินไปโรงเรียนนะเบิ่งหน้ามันนี่แต่อีตน หมอนี่ก็บ่มีเงินคือกันเนาะ